สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ เอ ไอ แม่นยำปลอดภัยไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ แอท สโบโรบอท หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ ถ้าสมัครแล้วนะครับบอกว่ามาจากชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ งานนี้โอกาสไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสตาร์ดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมลาแมนยูในเดือนมกราคมนี้ ห้าสตาร์ผีเตรียมลาทีม การเข้ามาของราล์ฟ รังนิกทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของนักเตะหลายคนภายในทีมอาจมีการเปลี่ยนแปลง คนที่ไม่คิดว่าจะมีอนาคตก็มีอนาคตที่จะได้อยู่ต่อไป ส่วนคนที่ดูเหมือนจะมีอนาคต แต่ตอนนี้ชีวิตไม่แน่นอนซะแล้ว นายใหญ่ชาวเยอรมันนะครับมีความชัดเจนในเรื่องของการให้โอกาสผู้เล่นทุกคน ได้แสดงศักยภาพของพวกเขา แต่ในขณะเดียวกันหากนักเตะคนไหนที่ไม่คิดที่จะทุ่มเทให้กับปีศาจแดง เขาก็ไม่คิดที่จะรั้งตัวไว้ ยกตัวอย่างกรณีของปอบบาที่ปัจจุบันสัญญาของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายนนี้ และนักเตะก็ยังงื้องาราคาแพงไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่สักที และที่สำคัญมิโนไลโอล่าเอเย่นตัวแสบก็ยังออกโรงกดดันว่ามีหลายทีมยื่นข้อเสนอให้ปอบาพิจารณา แต่งานนี้บอกได้เลยว่ารังนิกก็ไม่แคร์ เพราะหากนักเตะไม่อยากอยู่ก็เชิญไปได้เลย นอกจากนี้แล้วยังมีสตาร์ปีศาจแดงอีกหลายคนที่แสดงออกอย่างชัดเจน ว่าต้องการที่จะเก็บเสื้อผ้าย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะรอบที่สองในเดือนมกราคมนี้ จะมีใครกันบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ อยากไปก็เชิญถ้าหากเธอไม่มีใจ เริ่มต้นที่คนที่หนึ่ง อองโตนี่มาซิยาล กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสต้องเจอกับช่วงเวลาที่แสนยากลำบากในการเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเขาต้องกล้ำกลืนฝืนทนเป็นเพียงแค่ยางอะไหล่ราคาแพงในทัพปีศาจแดงที่ทำให้ตอนนี้นักเตะชักไม่อยากจะทนกับสภาพนี้อีกต่อไปแล้ว เมื่อไม่กี่วันมานี้นะฮะ ฟิลิป ลัมโบลี เอเย่นต์ส่วนตัวของพี่หมากออกโรงกดดันสโมสรว่าลูกค้าของเขาก็พร้อมเก็บเสื้อผ้าอำลาลงละครแห่งความฝันไปเล่นกับทีมอื่นในช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวนี้ เพื่อโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องหัวหอกในวัย ยี่สิบหก ปี ครั้งหนึ่งที่เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงถึงขนาดมีเงื่อนไขพิเศษว่าโมนาโกจะได้เงินเพิ่มอีก เจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ ราว สามร้อยสิบหกจุดแปด ล้านบาท หากมาร์ซิยาลได้บอลลงดอร์ก่อนปี สองพันสิบเก้า วาซาน กรณีของมาร์ซิยาลนะครับดูเหมือนว่าเขาคงจะหมดอนาคตจริงๆแล้ว เพราะรังนิกประกาศชัดเจน หากนักเตะต้องการย้ายทีมก็ให้เดินมาบอกเขาตรงๆ ไม่ต้องไปบอกผ่านเอเย่นต์ฉะนั้นถ้าเข้าใจแล้วและกล้ามากพอก็ไปเคาะห้องประตูที่ออฟฟิศของเจ้านายได้เลยนะครับบอแมนไปเว้าลับหลังเว้าพื้นกันอยู่พ่อแม่พี่น้องไงแล้วหมาเลียใครหำบ่ฮอดนะครับ คนที่สอง เจสซี่ลินการ์ด ลินการ์ดนะครับมีโอกาสที่ได้ดึงศักยภาพชั้นยอดออกมาในช่วงที่ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมตะบันไปเบาๆถึง เก้า ลูก จนกลายเป็นที่รักของสาวกขุนค้อนไปเป็นที่เรียบร้อย ฟอร์มการเล่นของลินการ์ดกับเวสต์แฮมพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขายังมีดีพอที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกกับทีมชุดใหญ่ได้อย่างสม่ำเสมอ แต่นั่นไม่ใช่กับแมนยู ดาวเตะทีมชาติอังกฤษมีโอกาสได้ย้ายไปเล่นถาวรกับเดอะแฮมเมอร์ แต่ในเวลานั้นนะครับโอเลกุนนาร์โซชาต้องการเก็บเขาไว้ใช้งานกระนั้นนะครับเมื่อร้านลูกอมไปแล้วหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปจนที่ผ่านมามีรายงานมาว่าลินการ์ดปฏิเสธต่อชนะใหม่กับสโมสรแมนยูนะครับและดูเหมือนว่าเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายของนักเตะที่จะได้ใส่เครื่องแบบเรดเดวิลโดยจุดหมายปลายทางของเขาคงหนีไม่พ้นนิวคาสเซิลหรือไม่ก็เวสต์แฮมแต่กระนั้นก็อาจจะมีอีก สองสาม ข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาให้เจ้าตัวพิจารณา คนที่สามฮามัดดิโร หนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่ดูเหมือนว่าจะมีอนาคตกับแมนเชสเตอร์นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากอตาลันตาด้วยค่าตัวสูงถึง สามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทในเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่แน่นอนว่าตอนนี้ดิโรย้ายมาเล่นกับปีศาจแดงก็ไม่มีใครคาดหวังว่าเขาจะได้เป็นตัวหลักของทีมในทันทีแต่ผ่านมา สิบเอ็ด เดือนกับการเล่นกับแมนเชสเตอร์ ดูเหมือนว่านักเตะยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งอย่างที่ใครหลายๆคนเชิดชูเอาไว้ ดิโรนะครับยังไม่ได้มีโอกาสลงสนามเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลยด้วยซ้ำแต่ในยุคของรังเนกในการกุมทัพนักเตะได้ลงเล่นไปแล้วในเกมเสมอกับยังบอยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์แต่การนั้นดูเหมือนดาวเตะชาวไอวอรี่โคสต์อาจจะต้องมองหาอนาคตใหม่เพราะมีการเปิดเผยจากฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าววงในชื่อดังว่ามีหลายสโมสรติดต่อมาที่แมนเชสเตอร์เพื่อเจรจายืมตัวดิโรในเดือนมกราคม จริงๆแล้วนะครับดาวเตะในวัย สิบเก้า ปีก็เกือบได้ไปเล่นแบบยืมตัวกับเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่น่าเสียดายในมีปัญหาการบาดเจ็บซะก่อนทำให้แผนการดังกล่าวต้องพังไม่เป็นท่า คนที่สี่ปอบบา อย่างที่เกริ่นกันเอาไว้ในข้างต้นว่าปอบบายังเล่นตัวไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดทักกะทีนะฮะโอ้บักปอบถัง ทั้งที่สโมสรแสดงเจตจำนงว่าอยากให้เขาอยู่กับทีมต่อไปด้วยการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้พิจารณาไปแล้วตั้งหลายครั้งนะครับมันก็เล่นตัวอีกโอ้ยกูชิว่าจะได้กับมึงเนาะบักเนี่ยฮะ จะว่าไปแล้วนะครับปอบาก็ไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งรักษาฟอร์มการเล่นในคงเส้นคงวาได้เลยเพราะบางครั้งนักเตะก็โชว์ฟอร์มได้ดีในเกมนี้แต่เกมต่อมากับฟอร์ม drop หน้าตาเฉยสวนทางกับผลงานในการเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสเขามีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นในทุกๆแมตช์ที่รับใช้ทีมชาติสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้แมนเชสเตอร์สุ่มเสี่ยงที่จะเสียปอบาไปแบบฟรีๆเพราะถ้าเวลาล่วงเลยเข้าสู่วันที่หนึ่งมกราคมในปี สอง พันยี่สิบสอง ปอบบาสามารถเซ็นสัญญาย้ายทีมล่วงหน้ากับสโมสรไหนก็ได้และเมื่อจบฤดูกาลก็ออกไปเล่นกับพวกเขาโดยที่ปีศาจแดงไม่ได้อะไรเลยสักกระบาทเดียวด้วยเหตุผลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงพร้อมอ้าแขนเปิดรับทุกข้อเสนอจากทุกสโมสรต่างๆที่ยื่นเข้ามาในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบสองนี้โดยทีมชั้นนำที่อยากได้ตัวปอบบาก็ต้องคิดให้เร็วเพราะหากอาจช้าอาจโดนแย่งตัดหน้าก็เป็นได้ และที่สำคัญแน่นอนบอกป๊อกมันไปชัวร์ๆ คนที่ห้าดอนนี่ฟานเดอเบก หลายคนมองว่ารังนิกน่าจะชื่นชอบสไตล์การเล่นของดอนนี่ฟานเดอเบกเพราะดูแล้วคงเข้าระบบกับของเขานะฮะแต่ไปไปมากลายเป็นว่านายใหญ่ชนมันยังคงติดใจในการใช้งานเฟสกับสกอตแบ็กทูมิเน่การได้ลงสนามแค่ สี่สิบแปด เกมตลอด สอง ฤดูกาลมันเป็นเรื่องที่น่าจะปวดเหลือเกินสำหรับนักเตะที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในอนาคตในนำทีมชาติฮอลแลนด์ฉะนั้นเขาจำเป็นจะต้องคิดถึงอนาคตหากยังอยู่กับสโมสรต่อไปในช่วงเดือนมกราคมมีความเป็นไปได้ที่ฟานเดอเบกจะหวนกลับไปเล่นกับอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมในรูปแบบของการยืมตัวแต่กระนั้นนิวคาสเซิลก็กระสันอยากจะดึงตัวมาช่วยทีมในการหนีตกชั้นไม่ว่าจะอยู่ในลีกสูงสุดในเมืองผู้ดีต่อไปหรือหวนกลับไปชุบตัวใหม่ในดินแดนกังหันลมบ้านเกิดงานนี้ฟานเดอเบกขอให้ได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องเถอะเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีศักยภาพมากพอในการแค่นั่งตบยุงในซุ้มม้านั่งสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นี่คือห้านักเตะนะฮะที่มีโอกาสย้ายค่อนข้างสูงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมนี้นะครับ